สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับเด้อครับ คนด่วนก็ได้มาเบิงครับผมมาส้ม บ้านของพังน้ำหวานครับผม โอ้คงสิเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับกำลังมากครับผม โอ้
สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับผม มาแต่ไสครับคนลอย
มาแต่วัดครับผม
มาแต่วัดบ่ครับ
ครับ
ไปยังวัด
ไป
สิบวชบ่ของจังไดครับ
บ่ครับผม
เด้
ไปอันนี้ค่ะ ไปถามหลวงพ่อค่ะ
โอ้เนาะไป
ครับไปถามอาจารย์เรื่อง
กฐินค่ะ
บุญกฐินครับ
บุญกฐิน
ครับผม
ที่ว่าซุ่มของท่าทรายเฮานี่นะ
ครับผมว่าวันที่สิบหกนี่ครับ
ค่ะ คะแนน
หมอคะแนนนะครับเนาะ หมอคะแนน คือว่าเฮาก็ได้ ตอนนี้เฮาได้หลายประเด็นแล้วครับ
ยอดกฐินช่างช่องฟังน้ำหวานบอก
ครับ
ห้าร้อยคะแนนค่ะ
ห้าร้อยคะแนนอ๋อเฮาก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็มีน้อยเฮาก็ถวายน้อยนะครับผมเนาะ
ครับมีน้อยกับถวายน้อยครับ
ครับผมมีน้อยก็ถวายน้อยครับ อันนี้บ้านของพังน้ำหวานบ่ครับนี่
ครับผมกำลัง
แล้วหมดแล้วบ่ครับ
เชิญมาเบิ่งเลยค่ะ
เรือ
ครับ
กันศาสตร์ครับผม
เหลือกันศาสตร์
ครับ กันศาสตร์เล็กน้อยครับ
อืมเหลือกันศาสตร์เล็กน้อยครับผม
สร้างเพิ่น
สร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดครับ
ล่อคะแนนครับผม
รอคะแนน
ครับ
โอ้คะแนนเหลือหลายปานใดครับผม
คะแนนตอนนี้ก็เหลืออยู่
เหลืออยู่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยคะแนนค่ะ
เหลืออยู่หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยคะแนน
ครับ
ค่ะ
อ๋อกันศาสตร์เพิ่นสิ ใส่ลงไปอีกบ่ครับแม่นบ่
แม่ครับผม
แม่นด้านหน้าและด้านหลังค่ะ
อ๋อเพิ่น เฮ็ดมุกออกไปหน่อยๆนึงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับ
บางไงก็ตอบมุกแล้วครับ
แม่นครับว่าง่ายครับต่อมุกครับ
ค่ะ
แล้วบ้านคนลอยแล้วสิอยู่อยู่ไหนครับบ้านคนลอยสิ
พูนมังโอ่งครับบอกว่าครับวันนี้ทุบโอ่งออกจะอื่นอันนี้ <laughs> มัน
ขององค์ หัวอย่าไปทุบเลยครับ
บ่ได้ทุบค่ะ
แตกครับอันหนึ่ง
นี่
ว่าจะเอาไว้ด้านหลัง
โอ้แม่นครับองค์แตกแล้วพี่น้อง
เอาไว้
โอ่งแตกครับอันหนึ่ง
เข้าใจผิดนะครับเด้อครับองค์แตกแล้วครับ
ครับ
คนเลยเพิ่นก็เลยสิทุบตื้มมานะครับผม
ค่ะ
อันนี้สร้างเพิ่นกำลัง้มุ่งแล้วบางสอง
โอ
กว้างขวางบ่
สามหมื่น
กว้างขวางดียังครับแล้วครับยังมาตรฐานครับโอ้ผู้ผาสิได้มานอนกับผู้สาวฟังน้ำหวานเด้อนี่พี่น้องครับในเมืองครับ
แต่ผู้สาวไปเล่นน้ำอยู่แล้ว
เพิ่นมีฮอดสลิงดึงยึด
แม่นค่ะ
แบบเต็มที่เลยครับผม
แม่น
ครับ สุดยอดครับผม
อยู่ได้สามเชือกเลยอยู่ค่ะ
ครับ นี่ในเมืองครับผมโอ้ ยึดได้ เต็มที่เลยตัวนี้ แล้วผมก็ยังว่าได้ยินข่าวว่าสิมีอัน
มาตรฐาน
ขึ้นบ้านใหม่เมื่อใดครับ
ครับผมก็
เมื่อใด
ขึ้นบ้านใหม่วันที่ ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ด
ครับผม
ค่ะ
เดือนใดครับ
เดือนตุลาครับ
เดือนตุลาค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนี่มันถึงมื้อเลยนะครับเนาะ
ถือวันอย่างเนาะ
วันหยังเนาะครับเนาะ
วันนี้
ไม่รู้ครับ
บ่แม่บอกอยู่มื้อเช้า
วันลืมบ่ครับมื้อจะใด
บ่
<laughs>
<laughs> รู้แต่มื้อค่ะ
<laughs> ครับ
แต่วันบ่
เราโง่แต่มือครับถามผู้เฒ่าผู้
ครับ
แต่เพิ่นว่ามื้อดีค่ะ
แก่เพิ่น
มือดี
ครับกะสิมี
ครับ มีหยังครับ
จัด โต๊ะจีนช้างครับผม
โต๊ะกินสร้างอยู่มื้อใดครับ
ครับอยู่ฟังพูนว่าสิ
อยู่ค่ะ
น
ขออี่นุญาตใส่พื้นที่เพิ่นครับ
ครับโต๊ะกินสร้างครับนี่ครับกสิกาสิขออนุญาตใช้พื้นที่เพิ่นครับผม
เชิญภูผามานำค่ะ
กสิ อวยหนาวมาหาทั้ง บ้านของพังน้ำหวานนี่นะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เซิ้นสร้างทุกเสือกนะครับเนาะ
ครับผมเชิญฟัง
ค่ะ
เซิ้น
คุณเขียวครับ
บ้านพระราช
ครับสร้างทุกเสือกครับผมของบ่บ่บ่แม่นว่าแต่บ้านทราชครับของบ้านไกลเรือนเคียงครับผมมามาเดี๋ยวครับเนาะ
ครับผม ครับมาเลยครับผม
แม่นแม่มาได้เบิด
มากินครับมากินโต๊ะกินสร้างครับผมของ
มา
จะน้อยจะหลายก็มา
ครับสีน้อยสีหลายก็มาได้เลยครับเด้อพี่น้อง
ได้ค่ะ
เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
กับเศร้าสร้างทุกเสือกแหละครับผม
ครับ
ผู้ใดอยากมากก็ add ไลน์เข้ามาหรือว่าสอบถามเฟซของคนเลยกันเลยครับผมอดิศักดิ์วิทยสงฆ์แม่นบ่ครับ
ครับผม ครับผม
ครับนี่กับบ่ต้องกับเฟซของแฟนคนกว่าคนเลยกันเลยครับนี่
ค่ะ
เฟซชื่อหยังครับ
<laughs> หนุ่นวีเอ็นค่ะ
ครับนุ่นวีเอ็นครับผม จักแปลว่าหยังนะครับผมก็บ่ค่อยฮู้ครับคนอ้วนก็
ครับเอฟซีท่านใดอยู่ใกล้เรือนเคียงก็สามารถมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของพังน้ำหวานได้ครับผม
ครับ ครับ เอฟซี
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ครับ เอฟ ซี ได้ยินบ่น้อครับน้อยน้อน้อคนลอยเพิ่นบอกกันเด้อครับเด้อ
คือมาเป็นเจ้าภาพด้วยกันได้ค่ะ
ครับ
รวมเป็นเจ้าภาพด้วยกันได้
มื้อนั้นก็สิ มีอาหารเนาะ
หลาย
ครับผม
หลากหลายอย่าง
อย่างค่ะ
หลายอย่างครับ
แม่น
แม่นบ่ครับ
ครับ
เราเตรียมไว้หลายอย่าง
ก็สิไป แม่สิไปอันหม่องเก่าบ่ติครับไปรับอาหารมาแม่นบ่ครับ
ครับหมองเก้าครับ ครับผมไปโคราชครับผมวันที่
ไปโคราชอำเภอ
เสิงสางครับ
เสิงสางครับผมก็สิมี
ครับโดยจะเดิน
คนลอยก็สิ ช่องครับช่องของพันน้ำหวานครับผมนี่แหละครับ อันผัวเมียเพิ่นนี่แหละครับผมเพิ่นก็จะเป็นเจ้าภาพให้ครับกับสร้างเมตตาสร้าง สร้างสร้างทุกเสือกครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับเด้อครับผมมา กินมาอยู่กินนำกันนี่นะครับผมขึ้นบ้านใหม่ของพังน้ำหวานครับผม เพราะว่าบ้านเพิ่นก็เฮ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซ้ำว่าเสร็จแล้วครับเนาะก็เลยเนาะ
ครับทำมาเสร็จตอนนี้ก็
ครับตอนนี้แม่นเหลือเหลือยังบ่ครับนี่ ผมว่าเหลือนะครับเหลือ
เหลือ
เหลือยังครับ
ลักครับผม
แม่นถูกต้องครับผมเหลือหลักครับผมเหลือหลักสิผูกสิมัดครับ
บอกท่าน ครับ เขาก็
เราต้องเฮ็ดไว้สองหลักเนาะ
ต้องรักครับผม
ครับ เฮ็ดไว้
เพื่อมีอยากมีเพื่อนๆเขามา
แม่นครับอยากมีเพื่อนๆเขามาอยู่กับพังน้ำหวาน
กับพังน้ำหวานได้ครับ ครับผม
เพื่อบ่ให้พังน้ำหวานเหงาเนาะ
ครับผมก็ยินดีครับผม
เออ ยินดีครับ
เป็นจะได้ค่ะคนอ้วนไปแต่อยู่บ่
โอ้เป็นตาอยู่แห้งครับผม
จะลมเย็นเนาะ
ครับร่มเย็นไปบ่อยหมดแล้วครับเมืองพี่น้องครับโครงสร้างเพิ่นครับโอ้เพิ่นมี
อากาศดีพร้อมค่ะ
ลวดสลิง ยึดเสาไว้อย่างดีครับผมบ่ให้โยกเลยครับ สันไทยสีหยังก็เพิ่นลืมมึงไหม
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ครับสีน้ำเงินสีฟ้า
สีสีเงินคือเสียนี่บ่
ครับโบอันนี้ครับสีน้ำเงินออก
เออ เด้
คล้ายๆกันนั่นแหละ
ฟ้าครับผม
เงินสีฟ้า
ครับอาศัยว่าเย็นครับผมอาศัยครับผม
เย็น นะครับคือว่าเอาสีก็ยังสีน้ำทะเลเนาะครับเนาะแม่นซั่นครับเพราะให้ซุ่มให้เย็นครับผม
ครับผม ครับ ส้มมาเย็นครับ
โอ้บางบางบ้านเฮานี่ใหญ่หนาถาวรดีครับนี่ เฮาก็ ก่อนเฮาสิ เมื่อเฮาก็ต้องปรับปรับหยังจังนั้นเด้อคนลอยเด้อ
ปรับหลายอย่างอยู่ค่ะ
ครับผมซื้อใส่
ครับ
จอบเรือนี่นะครับ
เออเอาจอบมาเคลียร์ๆ
ครับ
เพราะว่าเสาห้องสีมันก็ถือน้ำมันก็ยุบลงไปเนาะเห็นบ่ครับนี่พี่น้อง
ครับผม
ยุบไปเพื่อหยังคือว่าเพื่อแน่นหนาถาวรครับผมยึดเสาไว้เต็มที่ครับผมนี่
เพราะว่าเขาก็ถมดินไม้น้ำครับ
เออครับเฮาก็ถมดินใหม่นำเนาะครับเนาะ
ครับถมดินแล้วเขาก็มาสร้างครับ
ครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นอันนี้เนาะคนไรเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นซอยคะแนนของบ้านพังน้ำหวานนี่แหละครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทางช่องพังภูผาทางช่องพังขันเงิน
ครับ ครับ
ทางช่องพังคำมืนทางช่องพังพีดาว ทางช่อง พีดอกขุนเงิน
ครับ
และทุกๆช่องค่ะที่ ร่วมสนับสนุนบ้านพังน้ำหวานโดยดีตลอดมาค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คนอันแฟนเพิ่นกับคนไรเพิ่นก็ได้ ขอขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ เด้อครับ ผมที่เมตตาให้เพิ่นครับ เมตตาให้บ้านพังน้ำหวาน ตอนนี้ก็ได้ กระซ้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหล้วครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับคนลอยเพิ่นก็คนลอยเป็นจังไดดีใจบ่
ดีใจครับผมเฮียแตกเลยครับ
ดีใจจังไดดีใจเฮียแตกอู้ดีใจดีใจแฮงใจว่าเฮียแตกครับพี่น้อง
ดีใจแห้งครับผม ดีใจแห้งครับผม
ดีใจแฮง
ถามว่ามี เอฟ ซี กับว่ามีมือนี่ครับผม
นะอู้เสียงแฮงคนลอย
ครับ
คนลอยคนลอยบ่ต้องฮ้องครับคนลอย
ครับ
เฮาบ่ต้องสู้เราคนลอย
แล้วเอาเอาไว้ถ่ายซึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม
ครับ <laughs> คนลอยซึ้งแฮงครับผม มีมีคนลอยเลยครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจ ดีใจนี่แบบไหนครับ ดีใจคือบ่เต้นครับ คือว่าล่ำมันใจได้ครับ
ก็ดีใจค่ะ
ล่ำให้มือนี่นะครับล่ำล่ำล่ำให้มือนี่จังได๋หนึ่งเอาล่ำล่ำเบิ่งครับ
รำบ่เป็นค่ะ
เอาก็ดีใจกับล่ำล่ำในดอกนี่ไหมครับ
อืม
ล่ำได้บ่ครับ
บ่ค่ะ
คนลอยล่ำได้บ่ครับนี่
บ่ปานใดครับผม
จากแล้วเนาะหาอยากได้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ยิ้มได้หัวไปจังซั่นแล้วเนาะ
เดี๋ยวมื้อที่ยี่สิบเอ็ดอาจจะมีค่ะ
เด้
ค่ะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับผมให้เอฟซีทุกท่านได้เบิ่งครับ
มื้อที่ อาจสิมีเสื้อไผ่ให้เอฟซี ได้เบิ่งครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งครับผมเข้ามาส้มซุ่มของท่าทรายทุกช่องทุกคนนำนี่เด้อครับ เด้อ โอ้เสียเฮียนมันอยู่ไหนวะติครับ
แม่นครับผม
แม่นบ่
ครับ
อีกนานอยู่ดอก
ฮะ
อีกนานอยู่
คือว่าอีนั่นอยู่
จ้ะเททุกอย่างมันลงโต๊ะเรียบร้อยก่อน
อ๋อครับเพิ่นก็สิ
จ้ะทำไปเรื่อยๆค่ะ
ทำไปเรื่อยๆครับผมให้ทุกอย่าง ได้ ราบรื่นแล้วก็เนาะครับเนาะ
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างครับผมรักสิสิก้นบ่ได้คนเลย
รัก ที่ว่าบ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อครับผม
แม่นบ่
เพราะว่าพรุ่งนี้มีธุระครับ
ครับมื้ออื่นมีธุระเนาะ ธุระไปครับ โอ้มื้อนี้เราต้องก้นเราต้องเอาตลับเมตรมาวัดอย่างดีเด้
ครับ
ตลับเมตรมาวัดให้มันได้สัดส่วนไหม
ครับ
ครับเขาก็เฮาจะก้นหลุมได้ มื้อนี้เราก็ต้องนึ่งเราต้องฝังลึกๆเดี๋ยวคนเลย
ครับผม
ฝังตื้นมาเลย
แล้วก็เทปูนครับ
ครับเทปูนดีๆครับ โอ้ปลาหยาเพิ่นนะครับคนเลยนี่
ปลาหยาของข้วน ซีครับข้วนตะ
ควนซีครับควนตะครับผม
ฟังน้องสู
ครับทางหนองสม
พันหนองสมครับปลาหยาก็ หญ้าก็งามครับตะกี้มองที่มองนี่ก็เป็นป่าหญ้าแหละครับผมป่าหญ้าของพันน้ำหวานแหละครับผม เกิดจากคนลอยพันน้ำหวานไม่โฮมอยู่ครับผมก็เลยได้ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ทุกท่านนะครับผมเพิ่นได้เมตตา ให้กับช่องพังน้ำหวาน ให้เพิ่นได้อยู่เฮียนอยู่โฮมเงาๆอยู่โฮมดีๆครับนี่
เพื่อนๆด้วยค่ะ
ครับเพื่อนๆครับมาใส่มาอยู่นำกันได้ครับ
มาใส่ได้
มาเป็นหมู่โอ้คันว่าคันว่าได้อยู่เฮียนหลังไงหลังงามปานนี้แล้วก็อย่าลืมอันซุ่มท่าทรายในเด้อคนไรเอ้ย
ผมลืมเหรอครับ
ตอนนี้
บ่คือเก่าค่ะ
ตอนนี้ซุ่มท่าทรายนี่อันรู้สึกน้ำขึ้นแห้งแห้งครับผม น้ำขึ้นแห้งหลายครับผมรู้สึกครับ
อันว่าถ่วมมานี่กระบุงว่าสิไปอยู่ไสแล้วครับ
ครับคำว่าถ่วมน่ะผมก็บ่รู้จักไปอยู่ไสกันครับ
ครับ
โอ้
ถ้าว่าถ้าว่าถ่วมขึ้นรถไฟมาแต่ถ่วมในหมู่บ้านกับอย่าอย่าว่าแต่มีโรงสร้างค่ะ
จัก ครับ ครับ มื้อนี้ผมก็บ่อยู่เลยครับ ผมคิดว่านี่
แม่น
ผมบ่อยู่
ถ้าว่าน้ำขึ้นมาเลยครับผม
ถ้ามีน้ำเข้ามาแล้วก็บ่อยู่ค่ะ
เขาว่า มีปีหนึ่งเนาะคนเลยเนาะ
ครับผม
ที่ว่าน้ำขึ้นแห้งท่วมน้ำบ้านของบ้านตลาด
อืม
แถวนี้นี่ท่วมหมดเลยนี่
อืม
ครับแถวนี้
นี่แหละค่ะ <laughs> อย่าว่าแต่ไผต่อไผเลยค่ะมัน
ครับ มีหยังอยากฝากฝากบอก เอฟ ซี บ่ครับผม ควนนุ่นครับ นี่ครับควนหญิงครับของพันน้ำหวาน
ค่ะก็ฝาก
ครับ
ติดตามช่องพังน้ำหวานช่วยกด Subscribe ช่วยกด
ครับ
กระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มนะครับ ยิ้มนะครับอ่าครับผม
ค่ะ
ยิ้มเยี่ยมใจครับคุณลอยครับ มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับผม
ครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาติดตามช่องพังน้ำหวานและก็อีกหลายๆช่องของ ชาวบ้านท่าน้ำแน่เด้อครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมกับคนอ้วนครับ ผมก็ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพายภูผาพังโบวีน้ำด้วยครับ เด้อ เห็นแต่ว่าช่องน้อยก็อบอุ่นดีอยู่เด้อครับ ผมฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคนอ้วนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ